เดี๋ยวจะลองให้ดูนะว่าทำอะไรนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย ตื้อต้องมีตื้อกับตาต้องเปิด MACD ก่อน นี่จะเห็น MACD นะ อันนี้คือ time frame day นะเนี่ยเปิด MACD นะ MACD มี MACD มี RSI มีอะไรอีก มี Wave Tunnel Wave Tunnel เนี่ยมันก็จะทำให้เราได้เส้นน่ะอยู่ 2 เส้น คือ 1 เส้นที่เป็นเส้นสีเหลืองแล้วมีเส้นปะเห็นปะกับ2เนี่ยเส้นสีชมพู อันเนี้ยเขาเรียกว่าไอ้สีเหลืองเนี่ยเขาเรียกเส้น wave คือราคาเนี่ยมันจะวิ่งอยู่บนเส้น wave เนาะส่วนตัวนี้เขาเรียกว่า tunnel หรืออุโมงค์ของมันนะคราวนี้ให้ดูอะไร อยากให้ดูว่าเวลาที่ราคาเนี่ยมันตกลงมาเยอะๆเนี่ยตกมาเยอะๆแล้วมันกำลังจะกลับขึ้นเป็นขาขึ้นเนี่ยมันต้องเป็นยังไงนี่หลักการเลยนะนี่ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เราเปิดมา2 time frame นะ2 time frame 1 ซ้ายมืออันนี้เขาเรียกว่า time frame week นี่คือ time frame week นะ เดี๋ยวเอาให้ตรงกันก่อน จะได้ไม่งงนะเนี่ยอันนี้คือ time frame week นะ2ก็คือ time frame day เรามาดู time frame week ก่อน จะเห็นว่า time frame week เนี่ย MACD อ่ะเห็น MACD week ไหมนี่ MACD week นะ มันกำลังทำอะไรครับ ให้ดู week นะ ดู week อ่ะเอาใหญ่ๆหน่อยอ่ะดู week นี่ดู week นะ มันกำลังจะตัดขึ้น เห็นตรงนี้เห็นเส้นปะไหมเนี่ยที่มันกำลังจะตัดขึ้นน่ะเนี่ยที่มันตัดขึ้นพอมันตัดขึ้นเปี้ยง ตัดขึ้นเปี้ยงเกิดอะไรขึ้นไปดูราคาข้างบน วิ่งตึ๊ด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 อุตลุดเลยเห็นปะวิ่ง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 เลยนะเนี่ยวิ่งวิ่งเลย นี่คือ time frame week นะ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไง ถ้าเรามาซื้อตอนตัดเขาเรียกมันไม่ทันกินมันขึ้นไปแล้ว เราต้องซื้อก่อนตัด นี่คือวิธีการดูก่อนนะ ต้องซื้อ time frame week ก่อนที่มันจะตัดขึ้นศูนย์นะตัดขึ้นศูนย์คราวนี้มาดู time frame day บ้าง ดู time frame day นะเนี่ยขยายให้ใหญ่ขึ้น เราจะขยายให้ใหญ่ขึ้นนะ จะเห็นว่า time frame day เนี่ยมันเป็นยังไงนะเอาใหม่ เอาอย่างนี้ละจะได้ไม่งงนะครับ ก็คือ time frame day มาดู time frame day นะ ตอนที่ time frame week เราดูตอนที่มันจะตัดขึ้นนะ ดูที่เส้นปะซ้ายมือ ปะซ้ายมือ ถ้า MACD week กำลังจะตัดขึ้น ปะขวามือ MACD ขวามือเป็นไง ตัดไปแล้วขึ้นมาแล้ว เห็นไหมเนี่ยเราดูตรงนี้มันขึ้นมาตรงนี้แล้วเนี่ยมันขึ้นมาแล้วเนี่ยมันขึ้นมาแล้ว แล้วเราจะซื้อตรงไหนอ่ะงั้นขณะเดียวกันเราจะเห็นเส้นสีเหลืองกับเส้นสีชมพู มันกำลังจะตัดกัน ดูสองอันนี้จะตัดกัน ให้เราซื้อแถวนี้แหละ ตอนที่ราคามันขึ้นไปสูงแล้วกำลังย่อตัว ถ้าเรานับ wave ไม่เป็นนะ เราก็ซื้อแถวๆนี้แหละ ซื้อไปเลย ซื้อแค่ไหนอ่ะ ก็อาจจะลองตี Fibo ก็ได้ ตี Fibo อย่างเงี้ยเอาแบบง่ายๆนะ แบบนับ wave ไม่เป็นนะ ก็ดู Fibo ที่ประมาณเนี่ย 0.382 ดูประมาณเนี้ยนะ 0.33 หรือ 0.382 หรือ 0.5 ก็ได้ Fibo แถวเนี้ยซื้อเลย ซื้อไปเลย พอซื้อไปเสร็จแล้วไง แล้วพอมันตัดกันเปี้ยงเนี่ยมันตัดกันเปี้ยงเห็นไหมเห็นนะดูซ้ายมือนะ MACD week เป็นไงกำลังจะขึ้นศูนย์ เส้นมันกำลังไงกำลังจะตัด แล้วราคาเป็นไงลงมาพอสมควรเนี่ยประมาณ 0.3 0.33 0.38 ซื้อเลยซื้อนี่แหละอีกไม่กี่วันครับมันจะวิ่งเลยครับตึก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  นี่คือประเด็น นี่คือประเด็น ทีนี้ถ้าไม่เชื่อลองดูมาดูฟอร์ส ก่อนดูฟอร์สดูฮาน่าดูฮาน่าดูฮาน่านะ ฮาน่าเนี่ยมันเป็นยังไง ฮาน่าเนี่ยก็เริ่มจาก อะไรก่อนนี่ครับ จากสูงสุดวิ่งมาต่ำสุดเนี่ยวิ่งมาต่ำๆแบบนี้หลักการเดียวกันเลยพอวิ่งมาต่ำๆแบบนี้เนี่ยเราก็เข้าสูตรเมื่อกี้นี้ว่าอะไรให้ดู time frame week กับ time frame อะไรครับ time frame day เรามาดู time frame week เนี่ยขยายมาอย่างนี้เลยนะดู time frame week นะ ว่าแล้วตอนเนี้ยเนี่ยมันวิ่งต่ำสุดใช่ไหม ไอ้ time frame week เห็น MACD ไหม MACD มันกำลังวิ่งขึ้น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 เฮ้ยใกล้ศูนย์หรือยังวะเราก็เช็คง่ายๆตัดแล้วเว้ยมันตัดแล้วเห็นไหมตัดแล้วเนี่ยก็ไม่เราก็อาจจะซื้อก็ได้หรือยังไม่ต้องซื้อก็ได้แต่สิ่งที่เราสนใจจริงๆคือมันใกล้ศูนย์ยังวะนี่เช็คตรงนี้ ปรากฏ MACD เริ่มใกล้ศูนย์ mark เอาไว้ mark ไว้mark เลย นี่ MACD ใกล้ศูนย์แล้ว mark เลยนะ ปึ้ง mark ไว้ mark ไว้นี่ตรงนี้ ใกล้ศูนย์นี่ สมมติ mark ไว้นี่คือ time frame week ดูนะ แล้วก็มาเปิด time frame day ดูนะ อันนี้คือ week นะ week อันนี้ week อันนี้ day พอเราเปิด time frame day เสร็จปุ๊บเมื่อกี้เนี้ยที่ mark ไว้ อยู่ไหน อยู่นี้นี่อยู่นี้จำได้ไหมนี่ งั้นไม่ว่ามันจะขึ้นไปยังไงอะไรเข้ามันก็รู้แล้วแต่ให้เรามาดูอะไรต่อ time frame day เนี่ย เราก็จะเห็นว่า MACD มันเป็นยังไง MACD ตรงที่ mark เนี่ยมันลอยอยู่เหนือศูนย์เห็นไหมเนี่ยมันลอยอยู่มันจะม้วนอะไรช่างหัวแม่งมันจะม้วนอยู่ช่างหัวมัน แต่ให้เราดูตรงนี้ เส้นสีเหลืองเนี่ยที่เป็นเหลืองบวกปะกับเส้นสีชมพูมันกำลังทำอะไรกันกำลังจะตัดกัน ขณะที่ราคาเนี่ยมันขึ้นแล้วมันก็กำลังลงมาเห็นป่ะอยู่ที่ระหว่าง2เส้นนี้ แล้วพอมันกำลังจะผงกหัวขึ้นซื้อแถวนี้ เนี่ยคือหนึ่งในเคล็ดลับที่เฮียเพิ่งเจอเว้ย ว่าเฮ้ยมันเจ๋งว่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นกับว่าเป็นพื้นฐานดีด้วยนะนี่ฮาน่าเป็นแบบนี้เห็นป่ะมันกำลังจะเริ่มผงกหัว มาดูฟอสดิ ดูฟอสดิ ไปเช็คเลยนี่จะเห็นว่าเห็นซ้ายมือป่ะซ้ายมือ ซ้ายมือคือ time frame week เห็นซ้ายมือไหมกำลังทำไงครับ กำลังจะตัดศูนย์เนี่ยกำลังจะแล้วดู slope ด้วยนะมันไม่ใช่นอนนะมันกำลังจิ้มหัวขึ้นมันไม่ใช่นอนนะ MACD ซ้ายมือเนี่ย นะ MACD ซ้ายมือมันกำลังจิ้มหัวขึ้นเห็นป่ะ ขณะเดียวกันเราดูทรงกราฟนี่ดูทรงกราฟ เราก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นไงครับ เส้นสีชมพูกับเส้นสีเหลืองมันกำลังทำอะไร จะตัดกัน พอมันจะตัดกันเสร็จปุ๊บแล้วไง MACD day เนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวเนี่ยนะเชื่อไหมเดี๋ยวมันจะต้องผงกหัวขึ้นมาแน่นอน เนี่ยเดี๋ยวพอมันผงกหัวปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้น แล้วราคา ก็ถูกย่อลงมาด้วยงั้นจังหวะนี้แหละคือจังหวะซื้อนี่เคล็ดลับเลย นะถ้าเราอาจจะไม่มั่นใจตี Fibo หน่อยก็ได้ตี Fibo หน่อย ตียังไงอ่ะก็ตีเนี่ยแหละจากล่างเนี่ยแหละ swing low มา swing high นี่แหละ ประมาณเนี้ย 0.328 เฮ้ยใกล้เคียงแต่มันมาไม่ถึงทำไงไม่ต้องไปงกซื้อแถวนี้แหละใช้ได้แล้ว เอาตรงนี้แหละเอาเลยเนี่ยเห็นปะตรงที่คาดว่า MACD day เริ่มนอนกำลังงัดขึ้น เห็นไหมแล้วก็สีเหลืองสีเหลืองอะไรตัดสีชมพูนี่ต้องดูอย่างนี้ เห็นไหม เนี่ยวิธีการดู พาไปดูอะไรอีก พาไปดู KCE นี่ KCE ยังไม่เคยดูเลยนะ เห็นอะไร เห็น MACD นี่ไหมเนี่ยตอนที่มันกำลังจะตัดขึ้นเห็นตรงนี้ไหมตอนกำลังจะตัดขึ้น MACD เอา mark ไว้ mark ไว้นะ MACD ตอนก่อนตัดขึ้น MACD ตอนก่อนตัดขึ้นอยู่ตรงนี้นี่คือตอนกัดขึ้นสีน้ำเงินมาดู day หันมาดู day นะ จะเห็นว่าเส้นสีชมพูกับเส้นสีเหลืองมันกำลังทำอะไรกำลังจะตัดกัน กำลังจะตัดกันดังนั้นเนี่ยพอราคาเริ่มย่อนะราคาเริ่มย่อนะ แล้วมันเริ่มขึ้นเว้ยซื้อเลย ไม่ต้องไปสนใจซื้อเลย แล้วเดี๋ยวพอมันตัดกันเมื่อไหร่คราวนี้ดู วิ่งชิบหายวิ่งอุตลุดอย่างน้อยนี่กำไรเท่าไหร่แล้วล่ะ แล้วถือมันยาวๆอันนี้เป็นการซื้อที่โคตร safe เลยนะถ้าหุ้นพื้นฐานดีซื้ออย่างนี้มาดูดูโฮม ดูโฮม อ้าวดูโฮมดูอะไร MACD ดิ MACD ห่างศูนย์เยอะไหมโอ้โหอีกพักใหญ่ๆเลยเห็นไหมห่างศูนย์พักใหญ่ๆเลย มาดู day เส้นสีชมพูกับเส้นสีเหลืองเป็นไงโอ้โหก็จะตัดกันแม่งแถวนี้ก็แสดงว่าต้นตุลานุ่น นะงั้นจริงๆก็คือ1 2 3 4มันจะต้องทำ1ก่อนแล้วมันต้องลงมาก่อน งั้นถูกต้องแล้วประมาณต้นตุลาเนี่ยมันถึงจะเริ่มวิ่ง ไกลกว่านี้ นะมันจะเริ่มวิ่งไกลกว่านี้ แค่นั้นเองอันนี้คือหนึ่งในเคล็ดลับ นะแต่ถ้าเกิดเราเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วตื้อกับตาจะซื้อถอยหลังก็ได้จะซื้อตอนที่มันอยู่ห่างก็ได้แต่วิธีนี้เป็นการดูเร็วๆเข้าเร็วๆแล้วค่อนข้างปลอดภัยเป็นการ confirm อ่ะนะเอาแล้วเราดูอย่าง ฮาน่าอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นป่ะพอมันตัดเปี้ยงเนี่ยมันวิ่งอยู่ตั้งเยอะเนี่ยวิ่งอีกเท่าไหร่อ่ะกี่เปอร์เซ็นต์น่ะเราดูดิ อีกกี่เปอร์เซ็นต์น่ะจากที่มันตัดเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์ครับ 36% เห็นป่ะ แล้วยังไม่จบด้วยนะ มันยังมีโอกาสขึ้นอีกเนี่ย ถือยาวๆได้มีโอกาสได้ 50% นี่คือวิธีการดู แต่ต้องเป็นกับจากขาอะไร ลงมานะ ดูอะไรอีก ดูตัวนี้ก็ได้ ITC ดู ITC นี่ ดู ITC นะ ITC จะเห็นว่าเส้นมันทำไม เนี่ย โอ้โห จะตัดกันแน่ แต่นู่นนู่นนู่นตัดตุลานู่น โอ้หรือตุลาปลายๆนู่นถึงจะตัด นะ ดู JMart ดู JMart ตระกูล J อยู่ไหน นี่ JMT ก็ได้ มันคงหน่อย อ่ะ มาดูเลย MACD week เป็นไง กำลังจะตัดศูนย์ เอาที่ใกล้ๆศูนย์แล้วก็ผงกแทงขึ้นมา 2 ดูเส้น 2 เส้นนี้มันทำไมครับ ใกล้ตัดกันเหมือนกัน งั้น JMart โคตรน่าเข้าเลย บอกเลย JMart เนี่ยนะ มีโอกาสนี่ตัดกันเนี่ยไอ้เส้นปะตรงนี้เนี่ย ประมาณอีกสัก 10 วันข้างหน้าเนี่ย น่าจะตัดกันละ งั้น JMart น่าสนใจมาก บอกเลย น่าเข้านะซิงเกอร์คล้ายกันหมดเลยแต่ซิงเกอร์สู้ JMart ไม่ได้ JMT ก็สวยนะ JMT ก็สวยพอๆกับ JMart งั้นถ้าเป็นเฮียเข้า 2 ตัวนี้คือ JMart กับ JMT เนี่ยเต็มตัวละ อย่างนี้เป็นต้น นี่คือวิธีการดูนะ หุ้นที่มันลงมาแรงๆ แล้วมันผงกหัวขึ้นไป มันทำให้เราเนี่ยรู้ว่าต้องเล่นยังไงนะ แต่ว่าถ้าเราอะรู้ว่ามันลงมาแล้วเล่น rebound ได้มันก็โอเค แต่อันเนี้ยมันทำให้เรา safe หน่อย เพียงแต่ว่ามันจะไปไกลอีกแค่ไหนเราไม่รู้มันอยู่ที่พื้นฐาน เราก็ต้องมาเช็คเนาะลองไปดูดูโฮมงั้นดูโฮมเนี่ยเฮียเพิ่งเจอตรงนี้ไม่งั้นเฮียไม่รีบเข้าหรอก จะเห็นว่าตอนดูโฮมที่มันขึ้นน่ะจำได้ป่ะนี่เนี่ยเห็นป่ะเส้นสีเหลืองกำลังตัดเส้นสีชมพูเนี่ยตัดเหมือนกันป่ะอ้าวมันไม่ไป ที่มันไม่ไปเพราะอะไรเพราะพื้นฐานมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องพื้นฐานได้ด้วย พื้นฐานมันต้องรออนาคต มันต้องเช็คพื้นฐานก่อนนะ ถ้าพื้นฐานดูแล้วน่าสนใจเราก็เข้าซื้อได้นะหรือจะเข้าซื้อก่อนนี้ซื้อตอนมันย่อก็ยังได้ แต่ให้รู้ว่าอันเนี้ยเป็นการ firm แล้วพื้นฐานดีต้องอัดประมาณนี้